แรกที่เราแวะลงมานะคะ เป็นร้านเบเกอรี่ค่ะ
ในร้านเบเกอรี่นี้นะคะ คนก็เริ่มมาเข้าแถวเพื่อรอซื้อทานเป็นอาหารเช้ากับกาแฟค่ะ เราก็ซื้ออัลมอนด์ครัวซอง แล้วก็ฮาเซลนัทครัวซอง แล้วก็เค้กสามชิ้นกลับบ้านนะคะ
You've arrived at your destination.
หลังจากหาที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แวะเข้ามาที่สถานี Amtrak ซึ่งคนที่อยู่บอสตันและนิวยอร์กสามารถมาเที่ยวที่ Rhode Island ได้โดยรถไฟ Amtrak ค่ะ หลังจากทำธุระในสถานี Amtrak แล้วนะคะ เราก็นั่งพักทานอาหารเช้ากัน คือครัวซองที่เราซื้อมาจากร้าน มาดริดเบเกอรี่เนี่ยแหละค่ะ ทานกับกาแฟน้ำหมีทำกาแฟไปจากบ้านค่ะ แล้วก็คุยกันว่าเราจะเริ่มต้นเดินจากตรงไหนดี เพราะว่าเรายังไม่เคยมาเดินที่เมืองนี้เลยค่ะ นอกจากเมืองนิวพอร์ต
Italy? Not,
Yeah, mini Italy.
well, not this section, but
Where?
this is the downtown. That's when we go over to Federal Hill.
โอเค ตรงนี้เป็น downtown นะคะ น้ำหมีพาชมวิวก่อน โอ้ landing
เมืองที่น้าหมีมาเดินวันนี้ ชื่อว่าเมือง Providence นะคะ เป็นอีกหนึ่งเมืองของรัฐ Rhode Island ค่ะ ซึ่งรัฐ Rhode Island นี้นะคะ เป็นรัฐที่เล็กที่สุดในอเมริกาค่ะ แล้วตรงแอ่งน้ำที่น้าหมียืนอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เวลาหน้าร้อนจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากค่ะ แล้วตอนกลางคืนเขาก็จะจุดไฟเป็นสาย มีเรือลงไปแล่น แล้วก็มีคายัก
น้องห่านหนึ่งตัวค่ะ มาหาน้าหมีค่ะนี่ น้าหมีว่าคิดว่าตรงเนี้ยต้องเป็นเคยแบบมีคนมาให้อาหารเนาะเขาก็รู้เขาก็เลยมา นี่ วิกวิกวิก วิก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  น้าหมีทอล์กวิก <laughs> คุยกับห่าน
ซึ่งแอ่งน้ำนี้นะคะ ก็จะเลียนแบบมาจากเมือง เวนิสของอิตาลีอะค่ะ ซึ่งมันไม่เหมือนซะทีเดียว เอาแค่คร่าวๆอะค่ะ
ตรงนี้ก็จะมี คาเฟ่นะคะ เนี่ย มานั่งทานแต่ว่าตอนนี้ธุรกิจยังไม่เปิด พาเดินมาตรงนี้นะคะ สะพานตรงนี้เรียกว่า Waterplace Park ค่ะ Park ตรงนี้นะคะ General Pershing Bridge ตรงนี้ก็จะมีทางเดินเอ่อริมคลองอะค่ะ ไปตลอดทางเลย เดี๋ยวน้าหมีก็จะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปทางพลาซ่าค่ะเนี่ย แต่น้าหมีจะพาเดินข้างล่างก่อน มันสวยดี นี่นะคะน้าหมีจะถ่ายจากใต้สะพานตรงไปตรงพลาซ่า เห็นไหมคะ สวยดี เดี๋ยวเราไปเดินตรงนั้นทีหลังเราเดินรอบรอบนี้ก่อนนะคะนี่ Wall of Hope พอลงมาตรงที่เอ่อไม่โดนแดดแล้วนะคะ มันก็รู้สึกว่าเย็นๆ แต่ว่ามันไม่ถึงกับหนาวค่ะ เหมือนอากาศมันประมาณที่ สิบองศาอะไรประมาณนี้องศาเซลเซียสค่ะ มาตรงแดดแล้วค่ะ เป็น นี่นะคะ ที่น้ำผีเดินผ่านมา เราจอดรถตรงหลังตึกนี้ ไปกันต่อเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสถาปัตยกรรม มันจะเป็นแบบสมัยโบราณ Rhode Island นะคะ State of Rhode Island อันนี้ก็เป็น Steeple Street Complex นะคะ Steeple Street Complex was built in three main stages between eighteen นี่เราก็เดินมาข้างหลังอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น park นี้นะคะ Roger Williams National Memorial โอเค มันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ park ที่เนี่ยก็คือเป็นที่สำหรับให้เดินออกกำลังกาย แต่ว่าเขาจะจัดระเบียบ มันจะสวยงามอะค่ะ เขาจะทำความสะอาดตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวดูแผนที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ให้ลุงดูกัน อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนิดๆหน่อยๆนะคะ เอาเอา fresh water spring นะคะ ตอนที่เราขับรถมานะคะ น้ำหมีก็จะถ่ายไอ้ตึกเนี้ย แต่ว่าตรงนี้มันเป็นทางข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูทางข้างหน้ากันค่ะ นี่นะคะทางข้างหลังค่ะ ให้เห็นแบบเต็มๆเลย
ตึกนี้ก็เปรียบเหมือนศาลากลางจังหวัดค่ะ
เดี๋ยวให้ดูสถาปัตยกรรมนะคะ ลุงบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีสร้างแบบนี้แล้ว ที่อเมริกาเนี้ยค่ะ เขาก็จะปลูกบ้านบนภูเขานะคะ ตรงนั้น ตรงที่น้ำหมียืนก็เป็นภูเขาค่ะ คนละเนินกัน โอเค น้ำหมีก็เดินไปต่ออีกแล้ว ให้เห็นวิวค่ะ ตรงนี้จะมีต้นไม้ดูสิคะ มันเหมือนร้องไห้อะลุงเรียกว่า weeping tree
Weeping Willow.
weeping willow tree เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันเหมือน fall down ลงเหมือนคนแบบว่า หมดกำลังใจแล้วก็มือตกอะไรประมาณนี้ค่ะ อันเนี้ยมันสวยดีนะ แต่มันดูแล้วมันก็เศร้า อันนี้ก็จะเป็นพลาซ่าค่ะ เปิดแล้วเนาะ เมื่อเช้านี้เรามาที่เราถ่ายตอนแรกยังไม่มีคนเลยเงียบสงบ The Doctor Martin Luther King Bridge นี่นะคะจะเป็นรูป The Doctor Martin Luther King เจ อาร์ Bridges ที่เรามาที่นี่คือจะมาโชว์สถาปัตยกรรมนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็บอกว่ามันจะเป็นตึกเก่าๆอะค่ะ ที่สร้างที่โดเอ่อสร้างแบบว่าสมัยเก่าๆเลย โอ้ นี่ค่ะ เมื่อกี้ที่
Kayak.
เราไปยืนอยู่ตรงนั้นแหมอากาศเย็นนะคะ แต่ว่าแดดแรง รู้สึกว่าหน้าดำหน้าไหม้ขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะ <laughs> ยิ่งดำๆด้วย แต่น้ำหมีก็ไม่ค่อยห่วงดำหรอก ขนาดไปพม่านี่เกรียมเลยค่ะ เหมือนถ่าน เนี่ยค่ะ จะมีตึกเก่าๆนะน้าหมีโชว์ดิ นี่นะคะ
เราก็จะจบคลิปการเดินที่ downtown นี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็จะมีคลิปที่สองการเดินที่ Federal Hill ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ และสำหรับเพื่อนใหม่อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เห็น
Started Rhode Island.
เออเห็นบนยอดนั้นไหมคะ คือโรเจอร์วิลเลียมค่ะ คนที่ก่อสร้าง Rhode Island นะคะ นี่ค่ะ